โดยสบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน มาขุดจิหล่อพี่น้องมื้อนี้วันที่ 1 เดือนสิงหา มาขุดจิหล่อมื้อนี้โอ้ ข่าวร้ายพี่น้องเอ้ย ขุยจิหล่อนะเห็นอยู่นี่ นี่ ขุยจิหล่อ มีอยู่พี่น้องพี่ หลายอยู่ขุยจิหล่อนี่ แต่ว่าข่าวร้าย รถยางฮั่วพี่น้อง พากันขี่มาดีๆกับลุงแล้วรถยางฮั่ว ขาเมือนี่เฮ็ดแนวใดเมือลุง บดเมือบ่
หมดแล้วหาร้านนั่นแหละ
<laughs> หาร้านแล้วเนาะ แล้วก็แสดงความเสียใจนำเนาะ กับครอบครัวยายมี ที่เฮาเคยไปถ่ายคลิปนะพี่น้อง เพิ่นเสียชีวิตเนาะ แสดงความเสียใจนำครอบครัวเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ ขุยหลายบ่โน่แถวน่ะ
โอ้ย ชั่วบ่มี
แถวเฮาคือเต็มอยู่
ว่าติดขุดเอาขุดเอาคนเดียว
มาลุยพี่น้อง โอ้ พี่น้อง
มาได้ไม้แข็ง
บ่แม่นสิเป็นแปนได้หม่องเฮามาขุดนี่ หกเป็นหก ขุดไปก็คิดนำรถไป จอดอยู่ใน ผู้ลุงดูพากันจอดในนอก
จอดข้างในเลย
เออ จอดอยู่ในเลย
จอดในกกโพ
เออ อยู่กกโพกกไฮในเถียงนะ
ครับ
ต้องจอดอยู่พุ้นละลุงเอ้ย หกแต่ไคแต่มันตื้นเนาะ
ครับ
ปูปลาขุดจิหล่อพี่น้อง ใช่เนาะ
ใส่ขี้เรียบร้อย
เอ้ย นั่นแหละ แซ่บนัว
เรียบร้อย
โดย นี่แหละ หาเลาะแถวนี้พี่น้องมื้อนี้ อยู่กับแถวนาเขยหล่าคือเก่า คือว่ายังพอมีขุยแน่แถวนี้ แถวเฮานะมันป่าบ่กว้างเนาะ ไผก็ขุดหมดเนาะ อันนี้หม่องลุงบ่ขุดนี่แถวนี้
ครับ
เออ โอเค จัดไปลุง
มันอยู่บนเดิ่น
เออ มันมีอยู่ เป็นแปนเลย
แต่มันวนยาก
มันวนยาก หาเอาตัวผู้มันชัวร์ๆ นี่ แม่นบ่นี่ลุง
ไม่รู้
แม่นผมว่า ใช่ เอาเบิ่งดู นี่พร้อมนี่ ลองวน ลองเบิ่ง
แต่อันนี้อะใช่
เออ ตัวนี้ก็แม่นผมว่า บ่แม่นบ่
มันออกแล้วนะ ท่านั้น
มัน
น้ำมันท่วม
มีทางนี้ดิ บ่มีบ่
บ่มี
เออ บ่แม่นเนาะ ตัวนั้น
ใช่
เปอร์เซ็นต์จักสิได้บ่ได้ ลองเบิ่ง เอาอีหลีแล้วแหละ บ่ลองแล้ว มันอยู่แปนอยู่ดอกเด้ มันออกแปนเลย นั่นเด้ ต้องเป็นของเฮา
โอ้ ลิบๆเลย
ลิบๆเลยบ่
เข้าไปข้างในอ่ะ
สงสัยสิบ่ได้เนาะ
แต่ว่าเมื่อตอนนอกแล้วขุดปล่อยขุดปล่อยเลย
ไป บ่ได้กินเด้อข้าวแนวน่ะ เลาะไปเรื่อยพี่น้อง
แล้วบอกว่ามันสูญพันธุ์ก็เลยขุดปล่อยขุดปล่อย
เอาสิมากินข้างที่
พังนี่บ่เฮ้ย
แห่งหลาย
โอ้
ผู้
มันเทียนเนี่ยนี่
แม่ลุงเท่านี้แต่มันเทียนลายได้
ใหญ่ตัวนี้
ใช่ลุง
นี่
เออแม่นแม่น
โอ้มันเทียนวะโอ้โหตัวนี้ใหญ่ตัวนี้
เออมีมันเทียนได้ รอบหน้าจังมาหาขุดเอา รอบนี้เอาจิรอก่อน รอบหน้าจังมาหาขุดมันเทียน ถึงอยู่ลุง
หาย
อ้าว บ่ถึงบ่ถึง
ไอ้มันเทียนนี่กำลังสวยเลย
เนาะ <laughs> จิรอบ่ถึงเนาะ เธอนะได้บ่เนาะ
โอ้สู้เอาสู้เอาคนเดียว
ไปลุยเฮาครับพี่น้อง ชาไม่น้องพากันบอกอย่างเด้ รอโลดแถวป่านะเนาะ พากันเอ็ดเปิดเดี๋ยวนี้ หืม เอ็ดเปิดกันนะ พากันเอ็ดเปิด
กิดเบ็ด
ได้บ่
กี่ได้
โอ้
ยืนยังสลงมายามอยู่
คิดเบ็ดเนี่ยเราจังว่าจะขึ้นไป
เอากระหึ่มลงมายามแต่ว่า
คิดเบ็ดหรือเชอเบ็ดเดี๋ยวนี้
เจอเบ็ด
โอ้บ่เลย มีได้จักโตซ้ำ มีได้จักโตซ้ำ
อย่าลงมายาม
แกไปขุดอยู่เชอ
มา10 โมงซะก่อนนะ
แกไปเชอ
จักอยู่
นายไปเชอแพง อยู่เชอ
จักแหละพุ่น พุ่นลูกละทางผ่า
มาเบิ่งเขาล้านก่อนเฮ็ดหยังพี่น้อง พากันเอาหยังกัน จิรอกะ ได้อยู่พี่น้องนะจังมาจังเบิ่ง ไปเบิ่งเล็กๆก่อนนี่ มา พากันไปทางใด โอ้มักซีดาสุกกับบ่มีเฮ้ย หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย กำลังสิเที่ยง มักซีดาสุกคือบ่เอานี่ นี่โน่มาแม่โตหิวข้าวนะ พี่ เต็มอยู่คืนเอารถ เอามาเพื่อเฮานำ แน่เนาะ คือมาเอารถ จับ ขึ้นไปเอาเห็นบ่แม่นเอาก็ได้นี่ไหม 4 5 6หมากแม่นมาหมดนะ เอาขึ้นรถ กกสีดาเฮาเองพี่น้องนั่นน่ะทางนั้นนะแถวหัวตัวต่ำๆนั่นก็มีทั้งผู้ เอาลงมา
พี่โน่ก็ได้หรือปากีดา
ปานน่ะว่าเมื่อยเนาะ เห็นต้นมะขี้ดาก็คือรีบๆ
นี่ได้นี่เอานี่นะ
โอ้เสียง
ที่ได้ใจแดงหู ใจแดง
ที่ได้อะไรใจแดง
ลงมาลงมา
ขึ้นมา
เอาลงมา
ขึ้นมา
ให้คนลงแล้วให้อะไรลง
เอาโลดพี่ทั้งหลังตัวก็เต็มอยู่นี่
เหยียบบ่ได้
เอาเด้อเฮาไปย่างไปถ่า โอ้ได้หมากเดียวพอสิพ่อเฮาได้สิได้กิน ลุงสิได้กินบ่ซะ
เลี้ยงปลาเห็นเวียนให้แต่หัวอาหาร เลี้ยงปลาอะไร
ปลาตะเพียนปลาหยังนี่แหละลุงสไลด์กับปลาตะเพียน หญ้าอันนี้เจ้าก็ไปปลูกอยู่เฮาก็เจ้าก็ติดบ่จักเนาะ อยู่หนองเลิกนะ เออนึกว่าจอดอยู่กกให้ผู้ใด ลงมาจอดพี่เลย <laughs> ฮอดหม่องเลย มันก็ได้อยู่ เจ้าเห็นป่ะ ที่เคยยังไม่มาได้เลี้ยงงูอยู่
บ่าย 3 เขามา
เอาให้ลุงเนี่ย นี่พี่น้อง
แคเวอร์บ่
ได้อยู่ 100 ปลาย 200 เนาะ
นั่นแหละ พอกินได้อยู่ไม่คึกนะ
ได้
เต็มข้องแล้ว โตโน่นะผู้อยากได้เต็มข้องนะ
ใช้เฮ้ยโน่ของโต นี่ของโตโน่ ได้อยู่ประมาณ 100 คันสิฮอดได้ บ่ส่งฮอด คันฮอดก็ประมาณ 100 พี่น้อง หากไม้มันหลาย
ก็มีลงเตอร์
มันหลุดยางโห มาเพราะว่า ข้ามโหเฮาห้อยน้อยนะเพราะว่า ยางเตะโอ้ยางระเบิดแล้วห้านเฮาเจอบ้านเฮานะ
ได้แต่เลิศแล้วสิอยู่อ่ะ
หมอผัดเวลายเนาะ
เอาไปส่องบ้าง
ก็สิได้ไปช่องมาแล้วเย็นนี่เลยซะ คันมีได้หานะกับบ้านห้วยปังโอ้บ่ไกลๆอยู่เด้อบาทนี่
เขาลูกหวานมีอยู่บ่
มาเราก็เอ็ดบ่
ตัวเป็นอยู่
เออ ช่องเบิ่งหาเคอก่อน มีเห็นก็ขึ้นถึง โอ้
เข้ากระป๋องกันหลุงนะที่เขาตู้
มากินแล้วไหมลุง ข้าวนะ โน่มากินข้าว
โอ้บ่อยากเลย
โอ้ เมื่อย ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อยู่ในร่มก็บ่มี เดี๋ยวไปเบิ่งของลุงก่อน พอได้กินอยู่ เทื่อหน้าเลยคันมาเลยลงทางเก่าพุ้นเนาะ มันจั่งบ่มีฮากไม้ปานใดเนาะ
ลงลุ่มพุ้น ค่อยน่ะไปขุดไปอยู่พุ้นได้ล่ะค่ะ คุยนะก็มีนะคะ โค้ไปแล้วอันเง่าไม้แล้วก็เว้น
โคเอาหรือบ่ เออ เออ ของลุงก็หลายอยู่ แต่ว่ามันฮากไม้หลาย
ครับ
แต่ทุกคนก็ขุดอยู่นะ คนละก็ขุด
พอได้อยู่มั้ง
นั่น ประมาณ 100 ปลายซ้ำกับของผมแล้ว เพิ่นเลยก็ขุดคือว่าแล้วอยู่ลุ่มนะ ของมันเอาง่ายเนาะ
ครับ
แต่ว่าขี้หล่อหลายอีหลีปีนี้ แถวนี้เนาะ
แค่เดินข้างล่างกัน
ก็โค้ก็เดินเดี๋ยวนี้นะ หลุมนะ
เออ โอ้ย มันก็มีไปเลย เฮาพัดโคมีเป็น หาแต่คุย
ต้องกุ้งนะ
แต่ไปงวดนะก็ได้ 250 โอ้ย แดดนะนี่รอพี่น้อง เห็ดออกอยู่เอ้ย
หวานนี่หากับ มื้อคืนนี่หากับมีได้ ได้กำหนึ่ง บัดหวานนี่ที่เคยเอาเขาได้ จนจะเฒ่าแล้วกัน เต็มกระตานี่แหละ
เออ มื้อก่อนนะผัดได้แต่ดอก หวานนี่ผัดได้แต่จูม มื้อนี้ผัดมีได้ โอ้โห
ไม่หล่อแล้ว
มีได้นะ ฉันเห็นแล้วแหละ มีเห็น
หมดชุดแล้ว
แม่น
ต้องรอฝนอีกรอบหนึ่งก่อน
ฝนตกพุ้นแหละบัดนี้เนาะลุง
ครับ ให้มันชุ่มก่อนออกอีก
โพดอีหลีพี่น้องเอ้ย ผู้ลุงโพด ให้ลุงเป็นคนโพด ในฮ้านในบ้านเฮานี่มีสองช่าง สองฮ้าน แต่ว่าปิด ฮ้านหนึ่งผัดเปิด แต่ว่าช่างบ่อยู่ บ่ค่อยมีรถช่างไปหาแก่ฟืน อีกฮ้านหนึ่งเพราะว่าปิดฮ้าน บดเมือบาดนี่ โอ้ย มันจะแม่นว่า โชคบ่เข้าข้างอีหลี บดเมือพี่น้อง บดเมือ บดไปหาอยู่พุ้นแหละ บ้านห้วยปัง
บ้านห้วยปังบ่ได้มี
อ้าว ใส่ตัวบ่มีซะ บ่มีฮ้านบ่บ้านห้วยปัง
บ้านน้ำโมง
มันก็สิฮอดน้ำโมงพุ้นแหละคันนั้นน่ะ รถมันบ่มุ่นหมดใช่บ่เฮ้ย
ล้างคน คนเหรอ ล้าง
โพดโพพี่น้องเอ้ย อาจสิบ่ได้ยินเนาะขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้บดบดบด โชคบ่เข้าข้างเลยจิรอผัดได้อยู่ คุยหลาย แต่ว่ารถที่
อันนี้ของ
เออนี่ๆ ที่หม้องมีใบง่อยพี่ มาแล้ว โอ้ยบดซะนะ ไปลุงไป คาราผูกับฮ้านปิด โอ้ยคักกะลี
ปิดแล้วนี่
โอ้
ตอนทุ่มครึ่ง
อืม ย่านหมุนอยู่เด้อกงรถ
เออ โคตรเลย
เพื่อจะฮอดบ้าน ตะกี้เขยหล่าบอกลุงว่าให้เอารถในเฮือนมา เพิ่นก็ บ่เอา ก็ต้องบดเมือเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็แม่นนั่นนะก็เอารถในเฮือนก็ได้ปะไว้ให้ บัดช่างมาจั่งให้เขาเปลี่ยนยางให้จั่ง เอาเมือว่ะ จั่งมาเอา แต่ลุงเราว่าบดเมือโลดก็ไปเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยลุย ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี ว่าสิปิดคลิปพี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย อย่างในโปรดเลย
ด้านนอกมันแตกแล้วด้วยเนี่ยมั้งเนี่ย
สามห่านก็บ่พอ จนว่า พี่ ยางในมุนเลย ห่านที่สามพัด เราเป็นแม่ มักกะลอก ในยางในยางนอกก็มุนเลย
อ๋อ
แตกหมดแล้วโอ้ย ตอนนี้ห่านที่สี่กำลังให้โตโน่ไปเบิ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่บ้านในปังแหละ ว่าสิมีอยู่บ่คันสิบดไปนี่โอ้น้ำมันสิหมดก่อน ไปเบิ่งก่อน อันนี้เราไปสั่นมักกะลอกอยู่กับงานศพเฮือนยายมีนั่นแหละ รูปเลยเนาะลุงเนาะ ช่วยคักเลย ของใหม่ทำไมคุณทำแบบนี้ มาแล้วมาแล้ว ได้เรื่องอยู่บ่ไอ้โน่ย อยู่บ่
บ่ได้เปลี่ยน แล้วมาพ่อเราอยู่ว่า
เราบ่เปลี่ยน
แล้วว่าบ่ได้เปลี่ยน
เราออกเลย
เออ นี่แหละเรามาฮอด ไปพ้อกันกับเรา เราว่าบ่ได้เปลี่ยน แม่
สี่ฮ้าน ฮ้านที่สี่บ่ได้เปลี่ยน ปะ บ่จักคือกัน